สวัสดีครับ ผมเชฟกะปอมจากมาดาเชฟไทยแลนด์ครับ มื้อนี้เอาใจตามกระแสจักหน่อยครับ มาบอกสูตรข้าวเหนียวบักม่วงโคตรแซ่บเลยครับ ที่กำลังเป็นกระแสครับ ก่อนอื่นนะครับ ใส่ข้าวเหนียวห้าร้อยกรัมครับ ผมใส่ล้างกับสารส้มด้วยครับ ล้างให้มันจนใสแบบนี้แหละครับ แล้วเอาใบเตยห้องร่องที่หวดด้วยครับ แล้วก็เอาไปนึ่งครับ ใส่เวลานึ่งอยู่สี่สิบนาทีครับ แล้วก็เอาไปซักซักซักกลับด้าน แล้วก็มาเตรียมกะทิครับ อัตราส่วนคือข้าวห้าร้อยกรัมกะทิห้าร้อยมิลลิลิตรครับ แล้วน้ำตาลสองถ้วยครับ พอถ้าครบสี่สิบนาทีแล้วเอาของมาใส่ถาดครับ เคี่ยวกะทิไปนะครับ เคี่ยวไปครับพอถ้ากะทิฮ้อนแล้วเอามาผสมกันครับ ก็อัดลงสิล่ะครับผม แล้วก็หาหยังปิดไว้ครับข้างละสิบห้านาทีกลับไปกลับมาเอามาเฮ็ดน้ำกะทิราดครับ กะทิหนึ่งถ้วย เกลือหยิบมือหนึ่ง แป้งข้าวเหนียวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากันแล้วเรียบร้อยครับ เมนูนี้ก็แซ่บยู่ฟ้าย่านเทวดาเพิ่นลงมากินนำคือกันครับ ถั่วทองอย่าเฮ็ดเด้อครับ ยากยาก ผมใส่ถั่วทองของโกแก่ครับสิบบาทครับ